ครับต่อไปนี้นะครับผมจะสาธิตนะครับ การดัมข้อสอบเข้าสู่โปรแกรม หรือบทเรียน Moodle นะครับ ซึ่งก่อนอื่นผม ขอคัดลอกข้อสอบก่อนนะครับ ผมเอาประมาณสัก5ข้อนะครับ เดี๋ยวนะฮะ หาข้อสอบใหม่กันครับ เอาเป็นป.4 แล้วกันครับป.4 คอมพิวเตอร์เทอมที่1นะครับ เอามาสัก ผมเอา4ข้อพอนะครับผมก็คัดลอกเลยครับ คัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ผม ก็เปิด โน้ตเพจขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็วางข้อสอบ นะครับ จัด นะครับ เว้นวรรคนะครับเคาะ1เคาะครับ เว้นวรรคนะครับ ลบข้อทิ้งไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปสู่โปรแกรมแล้วก็จะมีหัวข้อบอกนะครับ จากนั้นจะต้องเปลี่ยนตัวเลือกนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับความหน้าตัวเลือกไปที่ edit ครับ replace นะครับ พิมพ์กนะครับ จุดนะครับเว้นวรรคหนึ่งวรรคนะครับ กไก่ให้เป็น A นะครับจุดนะครับเป็นวรรคหนึ่งวรรค เห็นไหมครับจะเปลี่ยนเป็น A นะครับ ส่วน ขอไข่นะครับ จะเปลี่ยนเป็น B นะครับ จะสังเกตว่าเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ขอควายนะครับ เปลี่ยนเป็น C นะครับ งองูนะครับ เปลี่ยนเป็น D นะครับ แล้วเราก็เพื่อความแน่ใจครับ มาเช็คดูนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาโอเคนะครับเช็คเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ เลือกข้อที่ถูกนะครับ A N S W E R answer คำตอบนะครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลเกี่ยวกับช้าง สมมตินะครับC เป็นข้อถูกเอาเว้นวรรคนะครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลเกี่ยวกับดอกทานตะวัน ก็เราก็ใช้วิธีการคัดลอกเลยครับ ข้อดีนะครับ ใครใช้ข้อมูลเพื่อประโยชน์เกี่ยวกับการเรียนรู้ไม่ถูกต้อง นะครับ ข้อดีครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีไม่สามารถเก็บข้อมูลอะไรได้ ข้อมูลกิน เราก็ก๊อปจากนี้ก็ได้ครับ นะ เสร็จแล้วคลิก save ครับไฟล์ save as นะครับ ตั้งชื่อเป็นผมตั้งเป็นชื่อเป็นว่า test นะครับ test all นะครับ เลือก UTP UTF-8 เหมือนกันนะครับ เอาไว้ desktop ผมกด save นะครับ ทีนี้ผมก็เรียกโปรแกรม Moodle ขึ้นมานะครับ และ มาที่หน้าหลัก ครับ จากนั้น นะครับ ผมก็เข้าไปที่สมมตินะครับเข้าไปที่บทเรียน และเพิ่มนะครับมาที่ แบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบ ถ้าเราต้องการจะให้ ต้องดูว่าสลับคำถามไหม ถ้าใช่ก็สลับคำตอบไหมนะครับ ส่วนตรงส่วนนี้เปิดใช้งานหรือปิดใช้งานคุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ผมเซฟ นะครับ เราจะได้แบบทดสอบขึ้นมา ผมคลิกเข้าไปที่แบบทดสอบ นะครับ คลิกนำเข้า นะครับ นำเข้ารูปแบบ ไอคอนนะครับ แล้วก็เรียกไฟล์ที่ผมเซฟไว้ อยู่ที่ Desktop Test ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วผมอัปโหลดไฟล์นี้นะครับ ดูครับเช็ค โอเค ผ่านนะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับ จะเห็นว่าผ่านหมดนะครับ และผมก็มาที่แบบทดสอบเพื่อจะดัมเข้ามานะครับ เลือกทั้งหมดครับ เพิ่มข้อสอบเข้าไป นะครับ จากนั้นผมก็จะมาดู ตัวอย่างว่าโอเคไหม เห็นไหมครับ ข้อสอบจะเข้ามา โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้ต่อไป นะครับ จะสาธิต นะครับการ ทำข้อสอบ แบบ ตัวเลือกเป็นรูปภาพนะครับ ก็ ผมขอเพิ่มนะครับข้อสอบนะครับ เพิ่มแบบทดสอบ นะครับ จะทำให้ดูแค่คราวเดียวนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคครับ ข้อสอบ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ คลิกที่ข้อสอบ จากนั้นเลือกข้อสอบแบบปรนัยนะครับ ชื่อคำถาม นะครับ จาก รูปภาพ นะครับ สมมติว่าใช้ ทำ อะไร ผมก็เอารูปมานะครับ คลิกที่แทรกรูปภาพครับ จากนั้นนะครับคุณสามารถที่จะสร้างแฟ้มหรือสร้าง โฟลเดอร์ใส่รูปภาพได้นะครับเพื่อเป็นหมวดหมู่นะครับผมสร้างโฟลเดอร์นะครับ และผมก็ เรียกดู เอารูปภาพมาสักหนึ่งรูป ผมเอารูปนี้ครับ เสร็จแล้วอัปโหลด เมื่ออัปโหลดแล้วนะครับ ผมก็คลิกเลือกนะครับ ใส่คำอธิบายข้อความนะครับ ตกลงเห็นไหมครับรูปภาพจะมาแล้ว เสร็จแล้วคุณก็ ตอบครับสมมุติ ผมตอบ ลิงก์เป็นข้อที่ถูก ให้เป็น 100% นะครับ ข้ออื่นก็ ใส่สี สอน สมมุตินะครับ ขนาดเรียบร้อยแล้ว ผมบันทึก เสร็จแล้วนะครับ ผมก็โยน และดูตัวอย่างครับ เห็นไหมครับ จากรูปภาพใช้ทำอะไร เมื่อกี้ผมจัดไว้เป็นลิงก์ลองดูครับว่าถูกต้องไหมถูกต้องนะครับ ทีนี้จะมีอีกรูปแบบนะครับเป็นตัวเลือกนะครับตัวเลือกแบบ รูปภาพนะครับผมก็มาที่ เพิ่มกิจกรรมนะครับแบบทดสอบนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะข้ามนะครับ คุณไปศึกษาการตั้งค่าเองนะครับ แบบทดสอบนะครับ จากนั้นเลือกนะครับและเลือกแบบ ปรนัย นะครับ ข้อใดเป็น สัญลักษณ์ การ ลิงก์ ข้อใดเป็นสัญลักษณ์การลิงก์ นะครับ สัญลักษณ์การลิงก์นะฮะ ผมก็ ดูครับใช้ชุดคำสั่ง นะครับแต่เป็นคำสั่งของภาษา HTML นะครับผมก็คัดลอกคำสั่งมาวางก่อนเลยครับ วางทุกข้อเลยนะครับ ทุกข้อเลยครับ HTML นะครับ image นะครับเป็นภาษาเดียวกับภาษา HTML เลยครับนี่ครับ ผมต้องการ ผมก็ดาวน์โหลดเอารูปภาพมาใส่ไว้ก่อนครับ อันนี้1รูปแล้วนะครับผมก็เรียกดูเอารูปภาพมาเพิ่มอีก3รูปเป็น ให้ครบ4ตัวเลือก รูปที่2รูปที่2รูปที่3รูปที่3รูปที่4รูปที่1นะครับผมก็คัดลอก เอามาวางนะครับ จากนั้นข้อที่2ข้อนี้ผมอาจจะให้เป็นข้อถูกนะครับ ผมก็ คัดลอก เอามาวาง และตั้งเลยครับว่าข้อนี้ให้เป็น 100% ถูกต้อง อีกข้อหนึ่งข้อที่3ผมก็คัดลอก เอามาวางอีก นะครับ ข้อสุดท้าย ผมก็คัดลอกนะครับ เอามาวางอีก เสร็จแล้วผม กดบันทึก โยน และดูตัวอย่างครับ เห็นไหมครับ และผมก็ตั้งไว้ให้ข้อนี้เป็นข้อถูกลองเช็คดูครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนการบอกเทคนิคนะครับเล็กน้อย